สวัสดีครับผมพบกับช่างแหวงครับผม มาตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นสองประตูของ Electrolux กันนะครับผม ครับผมรุ่น E T B สองสามศูนย์ศูนย์ P E นะครับผมแปดคิวฟุตนะครับ อาการที่เสียก็คือ ไม่เย็นนะครับผม ไฟเข้าเครื่องอยู่นะครับ ครับผมไฟเข้าอยู่นะครับ ไปดูด้านหลังของคอมพิวเตอร์กันเลยนะครับ ครับผมคอมทำงานอยู่นะครับ กระแสแอมป์ก็ ศูนย์จุดหก นะครับผม ปกติรุ่นนี้จะกิน ศูนย์จุดเก้า แอมป์นะครับผม แอมแปร์นะครับ ครับ แผงแผงวงจรไฟนะครับผม ทีนี้แอมป์ก็อยู่ ศูนย์จุดหกจุดสาม นะครับผม ศูนย์จุดหกหนึ่ง ศูนย์จุดหก ต้องฟิตกันเลยนะครับ เสียงพัดลมดังแรงมาก ครับผม วิธีถอดก็สลักนี้ครับผม ดันออกเลยนะครับดันออกด้าน ขวานะครับผม ทีนี้ก็ออกเลยนะครับ ครับผมส่วนตัวนี้ใช้ครีมคีบออกนะครับผม เบาๆนะครับ ติดน้ำแข็งหรือเปล่านี่ ต้องละลายน้ำแข็งออกก่อนนะครับ
มันละลายตัวนี้
ครับผม น้ำแข็งจับเป็นก้อนนะครับผม
มันแข็งหลายโพด
บอกเลย
โอ้
น้ำแข็งนะครับ ต้องใช้ น้ำร้อนล้างออกนะครับผม น้ำแข็งเยอะเกินไป
ใหญ่
นี่ก็เสียนะครับผม ตัวนี้ใช้ได้นะครับผม หกจุดสี่แปด เค นะครับผม ครับผมลองตัวนี้นะครับผมเอาตัวใหม่นะครับ ตัวเมื่อกี้นี้โอห์มมันจะต่ำกว่าเคมันจะต่ำไปนะครับผม ครับตัวนี้ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง เค นะครับผม ตัวนี้ใช้ได้นะครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับผมไฟแช็กหล่นเลยนะครับ สังเกตดูนะครับผม ตัวนี้จะเป็น ฮีเตอร์นะครับผมสายสีดำสองเส้นขึ้นมานะครับผม จะมาเข้าตัวนี้นะครับผม เช็ค โอห์มกันเลยนะครับ ครับมีโอห์มนะครับผม ดูนะครับ ครับผมโอห์มนะครับผม ครับผมใส่ เซ็นเซอร์เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ก็ฮีเตอร์ก็เสียบเข้าไปแจ็คเดิมนะครับ ทีนี้ก็เก็บสาย เคเบิลพายก่อนนะครับ ครับประกอบเข้าแล้วก็ยึดน็อตเลยนะครับผม ขันตะปูเกลียวเข้าไปเลย หลังจากประกอบเสร็จก็มาดูภายในเลยนะครับ ความเย็นนะครับผม เย็นมาแล้วนะครับ ไอเย็นออกมาแล้วนะครับ ครับผมช่อง ช่องข้างล่างก็เย็นแล้วนะครับผม มาดูกระแสแอมกันเลย ครับผมกระแสแอมก็แปด เจ็ดนะครับผมแปดเจ็ด ระดับนี้นะครับผมกระแสแอม ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแหวงนะครับผมสวัสดีครับ